ทัพบอกว่าถ้าหากเกิดว่ามีพลเรือนเข้ามาคุมกองทัพเขามองว่าอาจจะเป็นการถูกด้อยค่าที่เอาพลเรือนเข้ามาคุมกองทัพอะ
ผมว่าท่านสุทินเองก็เป็นคนที่เป็นผู้มีอาวุโสนะครับเป็นสสหลายสมัยแล้วก็ท่าน เท่าที่ผมรู้จักท่านเป็นคนให้เกียรติคนนะครับแล้วตรงนี้ยังไงผมเชื่อว่าการประสานงานกับกองทัพก็หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ในตัวผมเองผมก็จะไปช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องให้แน่ใจว่าทางทุกๆสถาบันได้รับการดูแลได้รับการ เอาใจใส่ได้รับการพูดคุยอย่างเหมาะสมแล้วก็สมฐานะครับ
ท่านนายกฮะเมื่อวานคณะรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีครับทยอยเอาประวัติไปกรอกที่ทำเนียบแล้วฮะทางสำนักเลขาได้มีการแจ้งท่านนายกไหมครับว่าการตรวจสอบประวัติเนี่ยจะใช้กี่วัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับ
ตามที่ได้พูดคุยกับท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีระยะเวลาในการสืบสวนน่าจะอยู่ประมาณ2 วันครับ
และหลังจากนั้นจะนำสู่ขั้นตอนการทูลเกล้าต่อไปเลยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านคะทางเลขาครม.มีแจ้งเรื่องคุณสมบัติค่ะเห็นมีรายงานว่ามีว่าที่รัฐมนตรีบางคนคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ
ใช่ครับ เรื่องยังไม่มาถึงผมครับผมยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบครับ
ของพรรคร่วม แล้วก็มีคุณณัฐพรโตประยูรนะคะเห็นว่าทำจดหมายเปิดผนึกถึงท่านนายกค่ะว่ามีว่าที่สี่รัฐมนตรีคุณสมบัติไม่เหมาะสมอ้างอิงจากการอภิปรายครั้งที่แล้วมีท่านอนุทินท่านสุริยะท่านสมศักดิ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสอะค่ะ
ยังไม่ได้รับข้อมูลครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งสี่คนเป็นทั้งสี่ท่านเป็นบุคคลที่เหมาะสม นะครับในการเข้าดำรงตำแหน่งก็เหลือจากการเช็คคุณสมบัติ จากท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายกครับเมื่อเช้ามีข่าวว่าคุณหมอชลน่านจะลาออกจากหัวหน้าพรรคตอนนี้ท่านทราบเรื่องหรือยัง
ทราบครับวันนี้เดี๋ยวท่านคงประกาศเองนะครับให้เกียรติท่านแล้วกันนะครับท่านคงมาพูดเรื่องนี้เองนะครับ
เมื่อวานได้มีการพูดคุยกับคุณหมอชลน่านเรื่องประเด็นนี้บ้างไหมคะได้มีการพูดคุยบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวให้ท่านแถลงเองดีกว่าครับผมก็มีการพูดคุยกันครับท่านเป็นสสหลายสมัยแล้วก็มี ทำประโยชน์ให้กับพรรคเพื่อไทยมานานนะครับและเป็นที่รักของสสทุกคนนะครับผมเองผมเข้ามาใหม่ท่านก็ให้การดูแลที่ดี นะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะตัดสินใจยังไงในอนาคตของท่านผมเชื่อว่าท่านก็อยู่ในพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็คงช่วยเหลือพรรคแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
แสดงว่าคุณหมอก็มีการแจ้งให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคได้รับทราบในการตัดสินใจ
มีการคุยกันครับมีการคุยกันอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับต้องให้เกียรติท่านเป็นคนแถลงเองนะครับ
ท่านนายกคะที่ท่านนายกบอกว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ใช่เรื่องที่หมอชลน่านลาออกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นท่านประกาศไว้นานแล้วนี่ใช่ไหมครับท่านบอกว่าถ้าเกิดจัดตั้ง มีการ ตั้งนายกเรียบร้อยท่านก็จะเสร็จภารกิจท่านก็จะมีการประกาศของท่านออกมานะครับ
แล้ว ถ้าท่านหมอคุณหมอลาออกอะฮะใครจะมานำพรรคเพื่อไทยต่อครับ
โอ้งี้ไม่ทราบอย่างนี้ต้องมีการประชุมพรรคครับเราเป็นพรรคที่
แล้ว
มีสมาชิกเยอะนะครับก็คงต้องว่าไปตามกฎพรรคการเมืองนะครับคงต้องมีการ รักษาการไปก่อนแล้วอาจจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่อีกผมไม่แน่ใจกี่วันนะครับอาจจะ40 วันหรือ45 วันผมไม่แน่ใจนะครับ
จะมีผลยังไงกับพรรค
อย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นเดี๋ยวขอฟังท่านแถลงก่อนแล้วกัน
ตัวท่านนายกมองคุณสมบัติคนที่จะมา เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อไปเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง
ผมในฐานะหนึ่งในสมาชิกพรรคนะครับ ผมว่าก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพรรคมานานพอสมควร นะครับ แล้วก็มีความรู้ความสามารถรอบรู้ไม่ว่าจะทางด้านการเมืองทางด้านความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านสังคมครับ
คิดว่าคุณหมอมีโอกาสจะได้กลับมานั่งหัวหน้าอีกไหมคะ
โอ้ผมคงก้าวล่วงสิทธิ์ของสมาชิกทุกท่านไม่ได้หรอกครับ นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ต้องให้เกียรติสมาชิกนะครับ เราเองแล้วก็หนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่านั้นเองนะครับ